หนังสือเสียงเรื่อง ร้อยป่า อรชร พันบางกอก ประพันธ์ หนังสือเสียงโดย ลุงทีอินทรีเห มัน บทที่หนึ่ง คนอย่างมันไอเสือจากบ้านป่าหายาก ป่าแดง เป็นป่าชนิดหนึ่งของเมืองไทย ในจำนวนห้าชนิดคือป่าดงดิบ ป่าเขาป่าแดงป่าเบญจพรรณและป่าชายเลนน้ำเค็มป่าแดงได้แก่ป่าที่อยู่บนพื้นที่ที่แห้งแล้งเป็นกรวดหินหรือดินทรายปนลูกรัง ต้นไม้ที่ขึ้นอยู่ในป่าแดงมักมีลักษณะแห้งแล้ง ผิวเปลือกขรุขระไม่ค่อยมีขนาดใหญ่โตนักและขึ้นกันอยู่ห่างๆมองดูโปร่งราวกับสวนที่คนปลูกไว้ไม่ใช่ขึ้นเองตามธรรมชาติไม้ในป่าแดงมีไม่มากชนิดที่เป็นไม้เนื้อแข็งจริงๆก็เช่นเต็งรังมะค่ารกฟ้าที่เป็นไม้เนื้อแข็งปานกลางก็เช่นเหียงพลวง ผิดกับป่าดงดิบหรือป่าเบญจพรรณ นั่นมีไม้ขึ้นปะปนกันอยู่หลายสิบหลายร้อยชนิดทีเดียว ตามบริเวณพื้นดินในป่าแดงไม้รกรุงรังยิ่งในฤดูแล้งต้นไม้ในป่าแดงจะทิ้งใบหมดเหลือแต่ลำต้นและกิ่งไม้แห้งๆมองโปร่งโล่งไปถึงไหนๆเห็นแล้วชวนให้หดหู่ห่อเหี่ยวหงอยเหงาเศร้าใจนึกไปถึงความเสื่อมสลายไม่จีรังยั่งยืนของชีวิตและสรรพสิ่งทั้งหลาย ป่าแดงในหน้าแล้งปีนั้นร้อนและแล้งจัดมันแห้งจนเหมือนจะไม่มีความชื้นหลงเหลืออยู่ในบริเวณป่านั้นเลยพื้นดินแทบจะกลายเป็นฝุ่นขนาดว่าถ้าใครบังเอิญทำน้ำหกลงไปมันจะแห้งหายวับไปกับตากระนั้น ต้นไม้เปลือกขรุขระที่ปราศจากใบชูกิ่งก้านหงิกงอเสียดขึ้นไปบนท้องฟ้า สีน้ำตาลอมดำเข้มของมันตัดกับสีฟ้าใสมองเหมือนกับลายเส้นพู่กันที่ป้ายไปบนผืนผ้าใบโดยฝีมือของจิตรกร ยิ่งตกบ่ายอากาศยิ่งร้อนจัดเหนือพื้นดินจะเห็นไอร้อนลอยขึ้นเป็นเปลวใสเป็นริ้วละเลื่อมกระเพื่อมเวลาสูดลมหายใจเข้าไปจะรู้สึกร้อนพาวๆและว่างโว่งราวกับไร้อากาศเอาเสียเลยลำคอของคนเดินป่าในยามนี้จะแห้งผากถึงจะมีน้ำดื่มเท่าไหร่แต่น้ำตามป่าในหน้านี้เล่าก็แสนจะกันดารหาได้ยากนักหนาครั้นจะนำหิ้วติดตัวมามากนักเล่าก็จะหนักเหนื่อยมากไปเปล่า จึงคนเดินป่าจำต้องสู้ทนไปหาเอาข้างหน้าทนจนรู้สึกแห้งท้องแห้งอกแห้งคอกระทั่งถึงริมฝีปากมันจะแห้งกระหายเสียจนรู้สึกขมแล้วก็เปลี่ยนจากขมจนชา ถ้าเอามือลูบริมฝีปากจะเห็นเป็นคราบติดหนาเหงื่อจะไหลโกรกท่วมกายและจะมีตัวแมลงเล็กๆคล้ายผึ้งบินว่อนตามตอมเลียเหงื่อซ้ำชวนให้รำคาญยิ่งขึ้นไปอีกท่ามกลางความร้อนและแห้งแล้งของป่าแดงยามนี้ พระธุดงค์ชราองค์หนึ่งกำลังดุ่มเดินฝ่ามาตามเส้นทางเล็กๆในป่าอย่างโดดเดี่ยวด้วยอาการสำรวม จีวรที่ย้อมด้วยน้ำฝาดสีเหลืองคล้ำมีรอยฝุ่นเกาะเต็มแม้จะสูงอายุ และร่างค่อนข้างเล็กแต่ท่านก็แกร่งดูยังแข็งแรงและว่องไว เส้นทางนั้นเป็นเส้นทางสายเดียวที่บ่ายหน้าจากป่าลึกมาสู่ลำแม่น้ำฝุ่นและทรายในยามตะวันบ่ายร้อนจนแทบจะทนไม่ได้นานๆครั้งจะมีลมพัดแต่ลมนั้นเล่าก็อ้าวอบราวกับเป่าออกมาจากกองไฟทั่วทั้งป่าเงียบเชียบเหมือนกับว่า ขณะนี้มีชีวิตท่านดันด้นมงุมมงาราดังมิรู้ว่าจะไปสู่หนไหนและเพื่ออะไรในโลกกว้างนี้ตามลำพังเพียงชั่วชีวิตเดียวเท่านั้น จนกระทั่งตะวันร้อนอ่อนแสงภิกษุชราองค์นี้จึงได้พ้นจากป่าแดงเข้าเขตท้องนาอันแตกระแหงและแห้งเกราะเป็นฝุ่นทราย เบื้องหน้ามีหมู่บ้านตั้งอยู่ในหมู่ไม้จำพวกหมากมะพร้าวแลเห็นเป็นทิวอยู่ลิบๆท่านคงเดินต่อไป ด้วยจังหวะที่สม่ำเสมอ และอาการที่สำรวม ใกล้เข้าไปได้ยินเสียงไก่เสียงนกและเสียงหมาดังลอยลมมาแล้วหลังจากนั้นอีกครึ่งชั่วโมงท่านก็เข้าเขตชายหมู่บ้านพอดีกับแสงสุดท้ายของตะวันเลือนลับไปจากขอบฟ้าหมู่บ้านแห่งนี้อยู่บนฝั่งแม่น้ำเล็กๆที่มีตลิ่งสูงลำน้ำนี้ในฤดูน้ำเรือแพสามารถล่องผ่านไปมาได้สบาย แต่ในหน้าแล้งเช่นนี้น้ำแห้งขอดเสียจนเหลือแต่ทางน้ำไหลเป็นเส้นแคบๆคดเคี้ยวไปมามองดูเหมือนเส้นริบบิ้นสีขาว ที่วางพาดอยู่บนผืนทรายผืนใหญ่ตื้นพอที่จะลุยข้ามได้อย่างสบายส่วนตลิ่งสูงที่ถูกน้ำพัดกัดเซาะตั้งแต่หน้าน้ำ ขณะนี้เห็นชั้นของดินเป็นสีดำขาวแดงเหลืองแตกต่างกันและตัดกันได้อย่างถนัดชัดเจนเมื่อมาถึงฝั่งน้ำ พระธุดงค์องค์นั้นก็ไต่ตลิ่งสูงลงสู่ท้องน้ำ ที่นั่นมีหลุมทรายเล็กๆอยู่หลายหลุมหลุมทรายเหล่านี้ชาวบ้านทำขึ้นเพื่อให้น้ำสะอาดซึมเข้ามาสำหรับใช้ในการอาบกิน ท่านพักผ่อนอยู่ครู่หนึ่งจึงดื่มน้ำและสรงน้ำเสร็จแล้วก็ขึ้นไปปักกลดบนลานว่างแห่งหนึ่งตรงชายหมู่บ้านอีกครู่ใหญ่มีชาวบ้านหลายคนเข้ามาหาท่านด้วยความดีใจไม่ใช่เพราะว่ารู้จักกับท่านมาก่อนแต่เพราะพระในความรู้สึกของคนไทยทั่วๆไปนั้นคือที่พึ่งที่คุ้มครองที่ช่วยผ่อนคลายความเดือดร้อนทุกข์ยากและปัญหาต่างๆได้สารพันทุกคนที่เข้ามาหาท่านดีใจดังที่เปรียบเปรยกันตามประสาชาวบ้านว่าราวกับเห็นพระมาโปรดนั่นเองท่านธุดงค์ไปไหนมาบ้างครับชาวบ้านคนหนึ่งถามขึ้นด้วยสำเนียงแปลงๆอาตมาไปมาหลายแห่งเต็มทีภิกษุชราตอบไปทางอีสานก่อนแล้วจึงวกกลับมาทางเหนือนี่อีสาน ชายผู้นั้นพึมพำ ผมเคยได้ยินแต่ชื่อไม่เคยไป เขาว่าทั้งไกลทั้งกันดารมากคงหลายวันนะครับกว่าท่านจะมาถึงที่นี้อาตมาเดินทางมาได้เดือนกว่าแล้วและคิดว่าจะกลับวัดเสียทีอ๋ออ่าวัดท่านอยู่ที่เมืองไหนครับเมืองบางกอกท่านบอกหมายถึงกรุงเทพจากหมู่บ้านนี้ไปยังอำเภอหนทางสะดวกไหมโยมหน้าแล้งอย่างนี้สะดวกครับเดินไปวันหนึ่งเต็มๆก็ถึงแล้วจากตัวอำเภอก็มีรถสองแถวเข้าไปยังจังหวัดถ้าหน้าฝนสิครับลำบากมากไปอำเภอต้องไปเรือจากอำเภอไปจังหวัดก็ต้องอาศัยเรืออีกถนนเสียหมดรถวิ่งไม่ได้อ้ายท่านจะพักที่นี่สักกี่คืนครับคืนเดียวพรุ่งนี้เช้าอาตมาก็จะเดินทางต่อไปขณะนั้นเริ่มจะค่ำแล้วเป็นเวลาเข้าใต้เข้าไฟชาวบ้านหมู่บ้านนั้นต่างตามไฟบ้างเป็นตะเกียงและบ้างก็เป็นใต้ส่องแสงบอมแวมออกมาจากตัวเรือนและชายคาเรือนที่นั่นและที่โน่นดูราวกับในตาของสัตว์ป่าที่วาววามในยามค่ำคืนขณะมาชุมนุมกันเพื่อจะลงกินน้ำครู่ต่อมาดวงจันทร์ก็เริ่มโผล่จากขอบฟ้าดูกลมโตกว่าปกติสาดแสงนวลอลามไหลไปทั่วทั้งทุ่งโล่งดงทึบและกระท่อมทับน้อยใหญ่ทั้งหลาย ก่อให้เกิดเงาดำๆทอดทาบนาบยาวไปกับพื้นดิน แล้วเงานั้นก็ค่อยๆหดสั้นลง เมื่อดวงจันทร์เคลื่อนสูงขึ้นสูงขึ้นสู่เบื้องกลางแผ่นผืนฟ้าด้วยเหตุที่หมู่บ้านแห่งนี้เป็นหมู่บ้านเล็กๆไม่มีวัดนานๆจะได้พบพระสักทีจึงอาราธนาให้ท่านเทศโปรดซึ่งท่านก็ไม่ขัดแต่ก่อนที่ท่านจะเริ่มเทศก็มีชาวบ้านคนหนึ่งคลานเข้ามาและก้มลงกราบมีอะไรหรือโยมท่านถามอ่ามีผู้หญิงคนหนึ่งครับกำลังเจ็บหนักจวนจะสิ้นใจพวกผมปรึกษากันแล้วอยากจะให้ท่านไปเทศโปรดเป็นครั้งสุดท้ายได้ท่านรับทันทีบ้านอยู่ที่ไหนล่ะไม่ไกลจากที่นี้เท่าไรหรอกครับงั้นก็ไปกันเถอะชายผู้นั้นก้มลงกราบอีกครั้งและออกเดินนำภิกษุชราไปติดตามด้วยชาวบ้านอีกกลุ่มใหญ่ระหว่างทางชายผู้นั้นได้เล่าให้ท่านฟังว่าหญิงผู้กำลังเจ็บหนักใกล้จะดับจิตนี้เป็นคนที่น่าสงสารมากเพิ่งมาอยู่ที่หมู่บ้านนี้ได้ไม่ถึงปีมากันสามคนนางคนหนึ่งผัวของนางคนหนึ่งและลูกชายอีกคนหนึ่งผัวของนางเป็นไข้ป่าตายเสียเมื่อหน้าน้ำที่แล้วมานางเป็นคนดีมากเพื่อนบ้านต่างพากันรักใคร่ชอบพอทั่วหน้านึกไม่ถึงเลยว่าจะมาล้มป่วยและทรุดหนักลงอย่างรวดเร็วอย่างนี้ชีวิตก็เหมือนเปลวไฟบนปลายเทียนนั่นแหละโยมภิกษุชราว่าไม่มีใคร รู้ล่วงหน้าว่าจะถูกลมแรงพัดเอาดับไปเมื่อไร ทับหลังนั้นไม่ใหญ่นัก ฝากั้นด้วยไม้ไผ่ขัดแตะหลังคามุงด้วยหญ้าภายในมีตะเกียงจุดอยู่เพียงดวงเดียวอาศัยแสงจันทร์ที่ส่องลอดหน้าต่างบานแคบๆเข้ามาทำให้ห้องนั้นสว่างขึ้นอีกนิดหน่อยคนเจ็บนอนเหยียดยาวอยู่กลางห้องลูกชายวัยเก้าขวบนั่งหองอตัวหน้าเศร้าอยู่ตรงปลายเท้าของแม่เหมือนจะรู้ว่าแม่กำลังจะจากตนไปในอีกไม่กี่อึดใจข้างหน้านี้ พอเห็นพระคนเจ็บก็พยายามยกมือขึ้นประนมริมฝีปากขมุบขมิบแต่ไม่มีซุ้มเสียงใดๆลอดออกมาครั้นแล้วท่ามกลางความเงียบสงัดภายใต้แสงตะเกียงและแสงจันทร์ภิกษุชรานั้นก็เริ่มแสดงพระธรรมเทศนาน้ำเสียงของท่านแจ่มใสกังวานฟังจับความได้ถนัดชัดเจนท่านบรรยายอย่างง่ายๆถึงชีวิตการเกิดแก่เจ็บตายอันเป็นทุกข์เหตุแห่งทุกข์ความดับซึ่งเหตุแห่งทุกข์และทางที่จะถึงความดับซึ่งเหตุแห่งทุกข์ชีวิตทุกชีวิตย่อมเกิดมาเป็นอยู่และเป็นไปตามกฎแห่งกรรมไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ชีวิตทุกชีวิตพึงละเว้นความชั่วพึงกระทำแต่ความดีและพึงทำให้จิตใจบริสุทธิ์ระหว่างที่ฟังพระธรรมเทศนา หญิงป่วยประนมอยู่ตลอดเวลาสีหน้าค่อยคลายความทุกข์ทรมานลงไป พอพระธรรมเทศนาจบหญิงผู้นั้นก็สิ้นใจไปอย่างสงบทุกคนที่ชุมนุมอยู่ในที่นั้นก้มลงกราบพระและถอนใจใหญ่ออกมาพร้อมกันภิกษุชรามองร่างที่ไร้ชีวิตแล้วนิดหนึ่งจึงมองเลยไปยังเด็กน้อยแล้วบอกให้ชาวบ้านคนหนึ่งซึ่งนั่งอยู่ใกล้ๆท่านเรียกเด็กนั้นเข้ามาหาเอ็งชื่ออะไรท่านถามเมื่อเด็กน้อยคลานเข้ามาและก้มลงกราบเสือฮะท่านอุทานด้วยความประหลาดใจเสือเด็กชายวัยเก้าขวบผู้นั้นตอบซ้ำย้ำฉันเกิดปีเสือพ่อกับแม่ก็เลยตั้งชื่อฉันว่าเสืออืมแล้วนามสกุลล่ะเด็กน้อยสั่นหัว ไม่รู้หรือว่าไม่มีไม่รู้เอ็งมีญาติพี่น้องอยู่ที่ไหนบ้างไม่มีพ่อกับแม่ไม่เคยบอกไหนแบมือมาให้ข้าดูสิแบทั้งสองมือเด็กน้อยนั้นทำตามภิกษุชราก้มลงมองแล้วท่านก็ประหลาดใจอีกครั้งลายมือของมันช่างประหลาดพิลึกพิลั่นมันบอกว่าชีวิตของมันจะต้องเผชิญกับเหตุการณ์ทั้งดีและทั้งร้ายอีกมากมายมันบอกว่ามันเป็นคนจริงคนซื่อคนดื้อแต่ถึงอย่างไรไอ้คนนี้ในวันข้างหน้ามันก็จะได้ดีได้เป็นเจ้าคนนายคนคนอย่างมันในชีวิตในหัวใจจะมีทั้งสุขและทั้งทุกข์ระคนกันไปจวบจนชีวิตจะหาไม่ลายมืออย่างนี้คนอย่างนี้พันคนหมื่นคนจะมีสักหนึ่งท่านมองหน้ามันแล้วนึกหน้ามันออกจะขี้ริ้วอยู่สักหน่อยแต่ในความขี้ริ้วมันมีบางอย่างที่น่าสะดุดใจน่าสนใจอาจจะเป็นเพราะคิ้วที่เข้มของมันตาที่คมของมันหรือรูปร่างอันแกร่งกำยำของมันก็ได้ลักษณะของมันมองผัดผาดก็ธรรมดาธรรมดาแต่พินิจพิเคราะห์กันแล้วจะเห็นว่ามันผิดกว่าเด็กธรรมดาภิกษุชรานึกกำหนดในใจแล้วจึงเอ่ยเรียบๆไอ้เสือในเมื่อขณะนี้เองไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่มีญาติพี่น้องที่ไหนข้าก็ยินดีที่จะอุปการะเองต่อไปเองจะไปอยู่กับข้าไหมล่ะไปอยู่วัดกับข้าที่เมืองบางกอกเจ้าเสือยังนั่งนิ่งมันคิดไม่ออกบอกไม่ถูกหลายคนในที่นั้นต่างพากันเห็นดีเห็นชอบและบอกมันเป็นบุญของเองแล้วไอ้เสือเอ๋ยตกลงไปกับหลวงตาท่านเถอะเอาละ ไว้พรุ่งนี้จัดการศพแม่เองให้เสร็จเสียก่อนแล้วค่อยตัดสินใจก็ได้เองจะได้หมดห่วงหลวงตากล่าวเจ้าเสือก้มลงกราบน้ำตาหยดลงต้องพื้นเพราะความรู้สึกหลายอย่างที่ประดังขึ้นมาพร้อมกันในหัวอกมันจากนั้นอีกสองวันเจ้าเสือก็ติดตามพระธุดงค์ชราองค์นั้นเดินทางบ่ายหน้าลงใต้มายังเมืองบางกอกหรือกรุงเทพมหานคร วัดนั้นชาวบ้านเรียกกันว่าวัดตะพาน เป็นวัดเล็กๆที่ตั้งอยู่ตรงชานเมือง ริมคลองเล็กๆสายหนึ่งซึ่งสองฝั่งคลองล้อมรอบวัดนั้นมีบ้านผู้คนปลูกอยู่แน่นหนาพอสมควรนอกจากคลองมีตรอกซอยหลายสายที่ตัดออกมาสู่ถนนใหญ่ในบริเวณวัดสงัดสงบและร่มรื่นศาลาฟังเทศใหญ่ตั้งอยู่ริมคลองใกล้ๆกับศาลานี้มีศาลาท่าน้ำอยู่สองหลังสำหรับเป็นที่พักผ่อนอาบน้ำซักผ้ารวมทั้งเป็นร้านตัดผมไปไกลๆและเรือแพที่ขึ้นล่องผ่านไปมาก็ได้อาศัยจอดทำธุระหรือขายสินค้าด้วย ถัดจากศาลาท่าน้ำขึ้นไปเป็นลานวัดกว้าง สำหรับใช้ในเวลามีงานเทศกาลเช่นตรุษไทยตรุษสงกรานต์ ก่อพระเจดีย์ทรายและอื่นๆหรือสำหรับไว้มีการละเล่นลิเกโขนหนังสดหรือหนังตะลุงเวลาเผาศพพ้นจากลานวัดก็ถึงตัวโบสถ์อยู่ทางด้านซ้ายมือเป็นโบสถ์สีขาวหลังคากระเบื้องเคลือบสลับสี ฝีมือสร้างนั้นทั้งช่อฟ้าใบระกาหน้าบันคันถวยหางหงหรือหัวนาคอยู่ในเกณฑ์งดงามและมีเสมาล้อมรอบทั้งสี่ด้านด้านขวามือของลานเป็นหอระฆังมีระฆังสูงมีพวกเด็กวัดชอบระดมฝีมือรัวระฆังรัวกลองเมื่อเวลาพระสวดมนต์เย็นอันเป็นกิจวัตรประจำวันเสร็จแล้วและเสียงกลองเสียงระฆังนี้เองที่เร่งเร้าบีบความรู้สึกเจ้าหมาทั้งหลายทั้งหมาวัดและหมาบ้านในแวดวงนั้นให้ส่งเสียงเห่าหอนรับกันเป็นทอดๆโหยหวนชวนให้ผู้ฟังเยือกในหัวใจแล้วเลยคิดเตลิดไปไกลถึงภูตผีปีศาจทั้งหลาย ติดกับหอฉันเป็นกุฏิของท่านสมภารมีคนเฒ่าคนแก่ชาวบ้านแถบนั้นเรียกว่าท่านสมภารบ้างท่านอาจารย์บ้างส่วนคนที่ยังหนุ่มสาวก็เรียกว่าหลวงตา ท่านชื่อบุญเรียกง่ายๆว่าหลวงตาบุญเอ่ยชื่อท่านเด็กวัดนั้นทุกคนจะต้องส่ายหน้าทั้งนี้เพราะท่านเป็นคนเจ้าระเบียบเคร่งครัดกวดขันให้อยู่ในกรอบในพระวินัยทั้งพระทั้งเณรลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายท่านจับเรียนหนังสือหมดความประพฤติต้องเรียบร้อยถ้าทำผิดเป็นต้องถูกโบยนกในวัดและปลาในคลองหน้าวัดจึงชุกชุมโดยปราศจากคนรบกวนหลวงตาบุญชอบธุดงค์ท่านจะออกธุดงค์ทุกปีและปีนี้ท่านได้ลูกศิษย์ใหม่มาคนหนึ่งคือเจ้าเสือเป็นลูกศิษย์คนเล็กที่สุดของหลวงตาบุญซึ่งเด็กวัดนั้นบอกว่าดุยิ่งกว่าเสือเจ้าเสือมาอยู่กับหลวงตาได้หลายวันแล้วมีหน้าที่ชงน้ำชาเทกระโถนน้ำหมากและกำลังเตรียมตัวจะเข้าเรียนหนังสือตลอดหลายวันที่เข้ามาอยู่ในวัดนี้เจ้าเสือได้กินแต่เช้าไม่ได้แตะต้องลิ้มรสกับข้าวเลยเพราะพอหลวงตาและพระอื่นๆลุกจากหอฉันไปแล้วพวกลูกศิษย์ก็กลูกันเข้าประจำที่เจ้าเสือมาใหม่ยังเซ่อซ่างุ่มง่ามพอนั่งจะลงมือก็มีเสียงร้องว่า แกงเหาะโว้ยเจ้าชามแกงก็มีอันต้องลอยขึ้นไปเหนือสำรับราดลงไปบนจานข้าวคนโน้นนิดคนนั้นหน่อยจนหมดเกลี้ยงไปในชั่วพริบตา ในบรรดาลูกศิษย์วัด คนที่ร้ายกาจเอาเปรียบกว่าเพื่อนก็คือเจ้าโตเจ้าโตตัวมันโตสมชื่อเพราะอายุมันตักเข้าไปถึงสิบสี่ทำท่าจะแตกเนื้อหนุ่มแล้วต่อหน้าท่านสมภารมันทำตัวสงบเสงี่ยมเรียบร้อยแต่พอลับหลังมันชอบวางโตเป็นหัวเรือใหญ่คอยข่มขู่ใครต่อใครให้ลงหัวมันอยู่เรื่อยอย่างเมื่อสองวันก่อนขณะที่เสือกำลังปฏิบัติหน้าที่คือต้มน้ำเจ้าโตก็เดินสายอาดอาดเข้ามาเฮ้ยไอเสือมันตะคอกเอ็งใช้ฟืนต้มน้ำภาษาอะไรวะประเดี๋ยวหมดประเดี๋ยวหมดวันนี้เอ็งต้องออกไปหาฟืนมาแทนข้าเจ้าเสือรู้ตัวดีว่าเจ้าโตมันแกล้งหาเรื่องว่าเพราะมันขี้เกียจไปหาฟืนแต่ฉันกำลังต้มน้ำเจ้าเสือแย้งเสียงอ่อนแล้วน้ำในกาข้างบนก็เกือบจะหมดแล้วไม่รู้ละเอ็งต้องไปหาฟืนเดี๋ยวหลวงตาดุฉันยังไม่ทันขาดคำเจ้าโตก็ตบเบาๆเข้าที่ท้ายทอยเจ้าเสือถลาพรวดไปข้างหน้าหน้าแทบจะทิ่มลงไปจิ้มดินเอ็งมันจะวอนเสียแล้วจำไว้เอ็งเพิ่งจะเข้ามาอยู่ที่วัดนี้และตัวเอ็งเท่ากับลูกหมาเท่านั้นถ้าเอ็งขืนทำให้ข้าโมโหอีกก้นกบเอ็งจะชำรุดเมื่อเจอตีนข้า เจ้าเสือก้มหน้ามองดูตีนของเจ้าโตมันโตจริงๆไม่มีทางสู้ไม่มีทางเลี่ยงแน่จึงยอมจำนนมันโดยดีวันนี้เจ้าโตได้ใจมาดักเจ้าเสืออีกพอเจ้าเสือหิ้วกาน้ำลงบันไดกุฏิมามันก็กระดิกนิ้วให้เข้าไปหาและบัญชาฟืนจะหมดอีกแล้วประเดี๋ยวเสร็จธุระเรื่องน้ำเรื่องท่าแล้วเอ็งก็จัดแจงหามาเสียวันนี้ข้าขอตัวเหนื่อยเต็มทีไปวานคนอื่นมั่งเถอะเจ้าโตในตาเขียวเสียงขุ่นขึ้นมาทันทีทันควันไอ้เสือเอ็งรู้ไหมว่าเวลานี้เอ็งกำลังพูดอยู่กับใครรู้รู้แล้วยังขัดขืนก็แปลว่าเอ็งอยากจะลองดีกับข้าใช่ไหมล่ะเปล่าฉันบอกแล้วว่าวันนี้ขอตัวทีฉันเหนื่อยไม่ได้ข้าพูดคำไหนก็ต้องเป็นคำนั้นข้าสั่งเอ็งก็ต้องทำไม่ทำเอ็งโดนเตะ กำลังทั้งเหนื่อยทั้งหิวมาโดนขู่เอาขู่เอาเจ้าเสือก็เกิดอารมณ์โพล่งออกมาเอะอะก็ขู่จะเตะถือว่าตัวใหญ่เห็นใจฉันมั่งสินั่นแน่วันนี้ขึ้นเสียงเจ้าโตร้องฉุนกักตะปบมือลงมากลางกระหม่อมเจ้าเสือขยุ่มจิกผมและกระชากเต็มแรงจนหน้าหงายโอ้ยไม่ต้องร้องข้าบอกข้าบอกล่วงหน้าแล้วเอ็งอยากขัดขืนเอ็งก็ต้องเจ็บตัวไม่ได้คิดจะสู้เลยแต่ด้วยสัญชาตญาณแห่งการป้องกันตัวมือของเจ้าเสือที่ถือกาน้ำอยู่ก็เหวี่ยงออกไป โดนชายโครงของเจ้าโตโครมใหญ่กานั้นยังร้อนเพราะเพิ่งยกจากเตาไปชงเมื่อกี้นี้เองซ้ำน้ำร้อนก็ยังมีเหลือติดก้นกาจึงเมื่อเวียงปังมันก็กระชอกออกมาราดสีข้างเจ้าโตมันร้อนร้อนจนมันสะดุ้งโหยงปล่อยมือจากจิกหัวทันควันเจ้าเสือถอยกรูดเจ้าโตตาเขียวปัดโอ้ยไอ้เสือฉันฉันไม่ได้ตั้งใจชะไม่ได้ตั้งใจมึงเจตนานี้ไม่ว่าว่าแล้วเจ้าโตก็เหวี่ยงตีนโตของมันหวือมาเจ้าเสือหลบแต่ไม่พ้นเสียงดังปับกาน้ำหลุดออกจากมือกระเด็นหวือร่างเล็กๆนั้นพับลงไปกองกับพื้นในฉับพลัน